เห็นงัวลำมีอยู่บ่
เห็นอยู่หรอกงัวเทือกลำใหญ่
มีแต่งัวเล่าบ่
จักแล้วเฮาก็บ่จักงัวเทือกลำใหญ่บ่มีเข้า
บ่มีข้าว แสดงว่าแม่นของข่อยมีข้าว ตีงัว ลายดี แบบว่านอน อยู่เตียงนะเราอยู่นะพี่น้องเห็นบ่ ที่อยู่ผู้ เต็มเลยเนาะ ลำบากเนี่ยสออีดิพี่น้องเอ้ย ทีมันค่ำมันเหมือแต่กิน ทางเมื่อกะทันหอดเถื่อนไกลบ่ไกลเนาะ เห็นแน่แต่บ่ยานพี่ปานใดพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เป็นคนขี้ยานมันบ่หันมาแล้วพี่น้องเอ้ย หัวโคมก็บ่มี <laughs> เพื่อนไม่ก็มีย่างนัดส่งมาไกลบ่ไกลเนาะ ให้แน่แต่บ่รอดมายานพี่ปานใด <laughs> เมื่อทุกที่เอาไผออกเนาะนี่เมื่อเด้อเดี๋ยวพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้มาดอนกะออกตามหางัวเนาะพี่น้องงัวบ่เห็นเนาะ งัวบ่เห็นคืนนึงเนาะพี่น้อง มันลักออกจากหน้าวอดอนเนาะหน้าห้วยนะพี่น้อง มันลักออกกับหมู่มัน กะมันบ่เห็นตัวหนึงเนาะพี่น้องมันบ่เห็นงัวเถิกลำนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าตัวนี้มันก็ไปน้ำกันนี่แหละพี่น้องพูงซุ่มนี้เนาะ แต่ว่ามันกลับมา แต่ซุ่มงัวแม่นะพี่น้องแต่ว่าบักเถิกลำตัวมันบ่มานะสงสัยมันติดผู้สาวบ่อยู่แถวใด บ่ดอนก็เลย ต้องต้อน งัวซุ่มนี้ ไปหามันเนาะพี่น้อง ไปหามันเพราะว่าถ้าเฮาสิได้งัว เถิกลำตัวนั้นมามันบ่มีหมู่มันก็บ่มาเนาะพี่น้องมันก็บ่จักทางมันบ่มาว่าซะ มันบ่มาแต่คันบ่มีหมู่มัน ก็เลยต้องต้อนน้ำฟูง มันนี่ ไปให้มันเห็นเนาะแล้วก็ ไล่มันมานํกันเนาะพี่น้อง ก็ จักสิเห็นจักบ่เลยพี่น้องเอ้ย ก็ไปเบิ่งไปชมนำกัน แต่มันเห็นจะว่างัวเถิกลำตัวนั้นแหละพี่น้อง ตัวบ่ดอนอันนั้นคุณมันนั่นแหละ เมื่อวานนี่เพิ่นหนีออกจาก เขาไล่มันนะพี่น้องเขาไล่ออกจากขัวเนาะออกจากขัวหน้าห้วยนั่นแหละที่บ่ดอน เลี้ยงมันไว้หั่นเนาะปกติก็เลี้ยงไว้อยู่หั่นเพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วล่ะ ก็เลยเลี้ยงเพิ่นไว้อยู่หั่น นี่สงสัยเขาไล่ออกมามันก็ เลยออกมาแท้นี่ ก็มันก็บ่ค่อยมีหญ้าปานใดพี่น้องก็ได้สิเอามันกลับเมื่อหวานคืนเนาะเมื่อ <coughs> หน้าคืนนะพี่น้อง แต่ว่าหญ้าตอนนี้ก็โป่งน้ำแน่นะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ค่อยมีกินปานใด เฟืองเฟี้ยงก็บ่มี แต่ว่าอยู่หน้าหันมีเนาะ เฟืองเฟี้ยงก็มี เฟืองก็ ไปมา เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องว่าสิ พอหรือบ่เนาะ งัวเถิกเดี๋ยวมันสิมาหรือบ่ เอา ขึ้น มันก็สิฮู้จักทางมันเนาะพี่น้องเพราะมันเคย ก็ปกติถ้าปล่อยมันไหนมัน งัวตัวนี้มันสิพามาอยู่บ่อนนี่แหละพี่น้อง อยู่หน้าแถวนี้ มันมีฝูงงัวอยู่นี่ มันสินอนอยู่นี่ ฝูงงัวหลายโตว่าซะ มันสิมา นอนอยู่หน้าทงนี่ ปล่อยมันจะนอนกลับไปนอนอยู่เนาะไม่แต่ ตอนนี้นะเห็นมันเมื่อเนาะ สงสัยมันบ่มีแนวกินเนาะหญ้าก็บ่ค่อยหลายปานใด มันก็เลยกลับเมื่อ แต่ว่างัวเถิกตัวนั้นบ่เห็นเนาะ ก็เลยสิมานับมันหั่นล่ะ นี่ตอนนี้ก็ฮอดแต่เนาะพี่น้อง ฮอดบอนงัวนอนบอนงัวหลายแหละ มันสิมาร่วมกันยามแลงมันสิมาร่วมกันมันสิมีสองจุดเนาะ อยู่บอนนี้จุดหนึ่งนะครับอยู่บอนผลอีกจุดหนึ่ง พี่น้อง ถ้าบ่เห็นอยู่นี่เฮาก็ สงสัยสิได้จูงมันไป อยู่บอนใหม่อีก มันสิมีอันนั้น แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเนาะเราเนาะหน้าเลยพี่น้อง นอนหน้าเบิดปีเบิดชาติเนาะ แบบบ่มีไฟฟ้าใช้ได้พี่น้อง แล้วนอนหน้าอยู่นี่แล้วฮู้จักเบิดงัวคันงัวบ่เห็นแม่นมา ถามเราเราก็ฮู้เนาะ เฮ้ยตัวนั้นตายแล้วเว้ย บ่ฮักบ่เฮ้ย อุ๊ยตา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 ย ตายตาย เห็นยังไม่เท้า <laughs> เมื่ออะไรสู้หน่อยมันเมื่ออะไรแต่ว่า เหลือแต่งัวเถิกมันบ่เมื่อเถิกลำเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่แล้วเพิ่น
เออ มันอยู่ใช่ล่ะ
รักแล้วอยู่น้ำมือนี่ละ
เออ โอ้พื้นจะลายเนาะจะห้ามไว้เนาะ
ตัดในหน้านี่ละอันนี้ก็เบาอยู่บน น้ำตะดองจ้าแล้วชุก
โอ้
พอน้ำเด้า
เออ
ตัวรำฮะ
<laughs>
ตัวนี้หันตัดนะให้หน้า
อยู่หน้าเบิดปีเป็นเสาเนาะ อยู่หน้าเบิดปีเบิดชาติเนาะ <laughs> บ่ได้เขาว่าเรียกเพศเลี้ยงไก่เนาะมึงพี่น้อง <laughs> พอเฒ่าแล้วไปใช้สัตว์ พอเฒ่าแล้วไปใช้สัตว์ เมื่อวาน เออ ที่เพชรไก่แล้วพี่น้องเราเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อยู่ให้อยู่หน้าเนาะ แต่ว่าเราสิมีน้ำบาดาลใส่อยู่ น้ำกะแล้วอิวเอานั่นแหละเนาะ แล้วอิวเอา อยู่ซองเถาแล้วซองคนเนาะ ใช่เลย ไปเลาะหางัวมีตัวนั้นนะพี่น้องเอ้ย มางัวลายพี่น้องท่าน จักอยู่ใส่สับบาดนี่ และบาดที่ตัวมันปัญหาอันสิบ่เห็น <coughs> มันอยู่แถวนี้ให้ติเขาได้บ่ได้เลาะไกล แต่ว่าไปตัวทิพย์ตัวแดนน่ะบ่จักไปไกลเลยแล้วบ่จัก เลาะเบิ่งก่อน เห็นงัวมันสินอนแถวนี้พี่น้องมา ฟูงงัวเนาะ ไปเรื่องงัวตัวนั้นไว้ก่อน เพราะว่า ตัวนี้มันสิพามาเลยพี่น้อง งัวแม่ตัวนี้ งัวแม่ตัวนี้มันสิพาหมูไป มันสิแล่นนั่น ผูก สิไปใส่ <coughs> อยู่ใส่เด้อบัดนี้ เห็นบ่พี่น้องฟูงงัวหลายหลายเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็สิปล่อยมันเนาะพี่น้องยาม ปล่อยงัว มันสิมานอนแถวนี้แหละมันมีสองจุดเนาะ งัวแถวนี้ งัวหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามนี้เพิ่นปล่อยเนาะ เพิ่นปล่อยงัว นี่ตอนนี้หมอรอนสิผูกงัวแม่ตัวนี้ไว้เนาะพี่น้อง มันอยู่นี่ แล้วก็สิไป ย่างเลาะหางัวมีอีกแล้วสิได้มันมานี่ สิได้มันเมื่อนำกันเนาะ งัวเถือกลำมันแหละ บ่เห็นซะพี่น้องเอ้ยแถวนี้เนาะ เจ็ดมันสิไปอยู่ไสเดี๋ยวบาดนี้ บ่อนงัวอีกพูงหนึ่งมันก็อยู่พูนพี่น้องเอ้ยใกล้ๆตีนภูพู้น สิบ่ได้ย่างไปฮอดพุ่นบ่ โอ้ ทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาเนาะ <laughs> อันก็มันอยู่ใกล้ๆก็มันเป็นภูงัว แนมก็สิจื้อโลดเนาะพี่น้องก็สิฮู้จักโลด ว่างัวตัวมันสิต่างหมู่โลดเนาะ งัวสีดำเนาะงัวลำ ยังบ่สิใหญ่กว่าหมู่แน่ ตายบ่เห็นแถวนี้สิไปหาแต่ไดบัด งัวมึงที่ฝูงงัวมันก็หลายนี่มันแถวน่ะ มันยังบ่อยู่นะ สุดท้ายติดสาวเลยไปเลยบ่ได้เลือกเด้อพี่น้องเนาะ งัวเถิก คันมันได้ออกจากคอกนี่ มันอยากไปเลยเด้อมันบ่อยากอยู่กับฝูงเนาะ มันอยากติดสาวติดแซวไปละบาดนี่ มันก็แฮ่งบ่ได้ออกหลายเดือนออกจากคอก ค้างมันไว้หลายเดือนนะพี่น้องเอ้ย มันก็แห้งหาวแล้วซ้ำมันสิไปบัดนี้ เราต้องแล่นแล้วนะพี่น้อง เพราะว่า มันไกลเนาะพี่น้อง แต่เป็นมันโตคู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิ พอระยะทางมันมาหานี่ก็ไกล 2-3 ลักพุ่นนะพี่น้อง เห็นบ่กลัวเนาะ ต้องแล่นเอาไปหาเบิ่งฝูงงัวอยู่นี่ อยู่บ่อนนี่อีก จักสิเห็นจักบ่เนาะ โอ้ ตอนนี้ก็ 5:49แล้วพี่น้องสิ6 โมงแล้ว ยังทันได้เห็นงัวอยู่ โอ้ยังไปหน้าเรื่อยๆอยู่นี่ บัดขากลับนี่ติเนาะ พี่น้อง นั่นสิเหมิดบ่เห็นหุ่งมาจัก คือมีจีดีเด้มีจีดีเสียงงัวแล้วบัดนี้ คือบ่ได้ยินเสียงงัวห้อง ตอนนี้เห็นแล้วพี่น้องลำขึ้นหมดจุดทาง จักสิแม่นจักบ่แม่นเนาะ ขอให้แม่นเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็มาไกลเด้ แม่นแค่ที่ บ่แม่นอีหลีพี่น้อง บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว เดี๋ยวสิไปถาม เถียงแล้วเนาะ เขานอนหน้ามีคนนอนหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย เขาออกมานอนหน้า เคยว่างัว บักเทิกหลำแท้ๆบ่แม่น งัวแม่งัวแม่ อ๋อ ได้ไปถามแล้วก่อน แม่นเนาะ เห็นงัวลำมีอยู่บ่ เทิกลำอ่ะ
เลิกรับได้ งัวบักนุ้ยฮะ
บ่แม่นอีกตัวหนึ่ง
เห็นอยู่หรอกงัวเทิกลำใหญ่
ไม่แต่งัวเล่าบ่
จักแล้วเฮาก็บ่จักงัวเทิกลำใหญ่บ่มีเข้า
บ่มีข้าว
เออ
แสดงว่าแม่นของข่อยมีข้าว
เล่นอีหยัง
แล่นแล้วเผามันสิค่ำ โอ้ มันจะไปอยู่ไสเดี๋ยวมัน
จักแล้วงัวแล้วงัวเทิกลำใหญ่ใหญ่จะมีหนอกพุ่นแหละ
เขาขอกับมีหนอเพื่อน
หากมันบ่มีเข้างัวตัวนี้
เข้าใจบ่แม่นเข้าใจ
เออ ลำจักซั่นเด้มันหักบ่มีมันบ่มีเข้า
มันมีเบิดตัวนี้ว่าภูงัวอยู่นี่มีหันบ่
อยู่เถอะผมนี่
อยู่เทิงพุ่นบ่
เอออยู่เถอะ
ขึ้นไปเทิงพุ่นอีก
เจ๊จะได้สั่นเลยงอน เฮาก็ได้ว่าได้ไผปิดเหี้ย เฮานั่งได้มันคือจะสี่แล้วก็ได้สี่แล้วก็ได้
แต่หน้าบ่
เฮ็ดอีหยังอันนั้นเฮ็ดอีหยัง
หน้าเลย ฮะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ละอีกห้างหัวกระไทยคลิป
ได้แล้ว ตีละนอนละโอ้แล้วมีกอกน้ำเลยบางทีพี่น้อง นี่สูบอยู่นี่กอกน้ำแล้ว คอยฟ้าเอาแล้วคอยมันคำมากไกลเด้อ มาแล้วก็เห่าด้วยอยู่ ที่เนาะพี่น้อง มันจะมีพุงวัวแถวนี้เนาะมีอีกพุงหนึ่ง มันนอน แต่ว่าลาย เติบ แม่นบ่จ้ะ คันแม่นมันจะมีงัวอีกตัวหนึ่งเนาะที่คือกันกับงัวบดอน แต่ว่า อย่างนั้นบ่แม่นงัวบดอนเนาะ พุงนี่ เห็นว่าสังเกตเบิ่งส่วนหลายก็สิมีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นออกมาอยู่ให้อยู่หน้า ออกมานอนหน้านะอยู่หน้าประจำ เพิ่นบ่มักอยู่บ้านอยู่ซองนะ เพิ่นมักอยู่ให้อยู่หน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไป บางทีพี่น้องก็มาไกลเนาะ ตีนผู้ แนมในกล่องอาจสิสีไกลๆเนาะ แต่ว่าตาเปล่าสิไกลกว่ากันพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นควายเนาะ มันสิได้มันก็ มันแหนบน้ำเลย ซึ่งมันสิเป็นหัว อ๋อบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย มาไกลซื่อๆแต่บาดนี่ บ่แม่นนะบ่แม่นนะ บ่แม่นแล้ว แล่นมันก็ เอาแล่นมันก็แล่นคือกันในงัวกะ มันก็ตื่นเนาะ เวลาเอาแล่น โอ้ แต่งูงัวมีตัวนี้ บ่แม่นครับ คิดว่าแม่น บ่มีใหญ่ตัวนี้ บ่มีเข้า ฮ่า ต้องย่างกลับอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง หลายลักเติบอยู่มาจนหอดตีนผู้ ค่ำก็พอค่ำ เดี๋ยวหากลับสิดอกกลับอีก จักสิเพาะหรือบ่ล่ะ หันบ่เพาะมื้อนี้ก็ถือว่ามาเสียเที่ยว ก็ว่าสิพาสิแดนเนาะพี่น้องเฮาแล่นมาพอเฒ่าแล้วก็ตื่นเนาะเราแล่นเฮาแล่นอิหยังหรอ <laughs> แล้วก็ตื่นแล้วแล่นไปใส่เราตัวเฮาถามมาเลย พอเฒ่านะเราอยู่ผู้เดียวละ ก็ย้อนว่าอย่ามันค่ำเนาะพี่น้องเพราะว่าพอดอนกับบ่ค่อย สิ้นกับสถานที่เนาะ ถ่ายกลางเว้นนั่นฮู้อยู่เนาะแต่ว่ากลางคืนถ้ามันมืดมานี่เฮาสิบ่ฮู้จักกลับเนาะเฮาสิลงเนาะพี่น้อง เพราะว่าตรงหน้าเนาะมันที่กว้างควง ถ้ามันมืดนะเฮาก็แนมไปใช้ก็บ่เห็นเนาะ โคมไฟก็บ่ได้ถือมาเนาะพี่น้อง มันก็อาจสิลงไปซะ เพราะว่าบ่ชิน บ่ได้สู่มาแท้นี่เนาะ มาแต่ยามกลางเว้นนะกลางเว้นก็ยังบ่ได้ค่อยสู่มา มาแต่หางัวซื่อๆบ่ได้ค่อยมาเยี่ยมเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดแถวนี้ เพราะมันไกลพี่น้องเอ้ย ย่างมาไกลเนาะ ไป เมื่อต่อแดน แถวนี้ก็ มีงัวอีกเนาะพี่น้อง ฝูงหนึ่ง งัวคั่วอีกฝูงหนึ่งนั่น ยังบ่ทันเห็นงัวเนาะ ยังบ่ทันเห็นพี่น้อง แถวนี้ก็งัวหลายกันแถวนี้ พอดอนก็มาคำโพดพี่น้องเอ้ย คิดว่า มันสิอยู่แถวไกลๆเนาะ คิดว่ามันสิอยู่กับงัว ฝูงแหละที่มันเคยนอนอยู่หั่นนะครับ แต่ว่ากลับไปเห็นอยู่บนหั่นมันจะ หรือว่าหันบ่เสียมลำ แม่นบ่ แล้วจังได บ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย กลับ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  วันเก่าไปวันเก่า วันที่ว่านอนผูกงัวไว้พุ่นน่ะ อู้ย <laughs> ตอนนี้ก็6 โมง ปลายเลยเนาะ6 โมงปลายเลยเนาะ เอามาสิฮอดเฮือนจักโมง สังเกตเนาะพี่น้องหน้าแถวนี้ เพิ่นสิเจาะน้ำบาดาลไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เวลาออกมานอนหน้าเนาะ ตกกะตกหยังหั่นนะ เวลาฝนบ่ตกเพิ่นตกกะไว้ ฝนบ่ตกเพิ่นก็สิโปมน้ำบาดาลใส่เนาะ สังเกตว่าเขายังมีคู่เทียงผู้พี่น้องเอ้ย หากบ่มีไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าบางเกาะบางบ่อเพิ่นก็ ใส่ก๊อก สูบเอา บางบ่อก็ใส่ โปมรถไถนะพี่น้อง พอจะ มีคู่เทียงเนาะแต่นี่ แล่นเอาพี่น้อง เอาว่ารถไถก็แม่น ใส่เกียร์สองนะ บ่ได้ใส่เกียร์สาม ใส่เกียร์สองแล่นแบบแล่นออกกำลังกายน่ะ อันไวกว่าหน่อยหนึ่ง พอได้เด็ดเวลาไว้อย่ามันมืดก่อนเนาะ มันสิ ป่องงัวช่วงนั้นเมื่อเนี่ย เพราะว่าเขาไล่งัวมานำอีกเด้ ผูงัวช่วงนั้นเนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง โอ้พอดีคำ ถ่ายโหมดกลางคืนนะพี่น้องจะเห็นแน่เนี่ย บ่ได้ผูกหัวตัวนี้ไว้ มาก็มานอนนำเราเนาะ หัวฟูงซึม มานอนกับ พ่อเฒ่าสองคน ที่เรานอนหน้านี่ ไปเมื่อ บ่เห็นงัวมีสักพี่น้องเอ้ย ไป แต่ว่าเอาหมวกเอาเมื่อเลย น่าจะมาหาใหม่ จริงวะ ลายดิ แบบว่านอน อยู่เตียงหน้าเราอยู่นะพี่น้องเห็นป่ะ อยู่ผู้ เต็มเลยเนาะ ที โอ้ ทำหัวเราเบิดบางทีพี่น้อง เห็นป่ะ มันมานอนเผาเทียงได้เลยเนาะหัว
มาจับงัวบ่
แม่นบ่เห็นซ้ำพ่อเฒ่าเอ้ย
ฮะ
บ่เห็นซ้ำ
อย่ามาอยู่ตีนผู้จัก
บ่งัวมีตัวนั้นบ่เห็นซ้ำ งัวบักเถิกค่ะ
งัวมีเถิกบ่
แม่น
งัวเถิกมือเมื่อวางหันนั่นบ่
แม่น
มันไปใช้แหละ
และมันบ่ได้มาบ่ได้ขึ้นนี่
มาคือนี่บ่เห็นดอกคือนี่กัน
คืนนี่ก็บ่เห็นบ่
บ่ได้เบิ่งบ่ได้จำกัดนะ
โอ้
พอยามมันไปถือเชิงนั่น
แม่นแหละ โอ้งัวมันก็มาเต็มอยู่นี่เนาะอยู่
เออว่าแต่หอดเดือนหกคนมาโลได้นี่
เนาะ
น้ำนั่นมันมาพุ่น
โอ้ฮัลโหล เออยังนำหางัวอยู่ กำลังสิเมื่อ บ่เห็นสับงัวมี นี่เมื่อมันบ่เมื่อเออมาว่าสิมาเอางัวมีแต่บ่เห็นสับบัด จะไปอยู่แถวไหน
ไปที่ช่วงแล้วงัวเถอะ
เนาะ
แต่งัวกู
โอ้น้ำจะอาบอยู่นี่เนาะ
ฮะ
น้ำใส่เวิดปีเวิดสระอยู่นี่เนาะ
เออ
เราอิ่วกันพี่น้อง <laughs> น้ำก็จะตื้อๆเนาะอิ่วขึ้นง่ายๆเนาะ เออ
25 เมตร
จะหาเม็ด เออ <laughs> เป็นตะม่วนนะอยู่หน้าช่องเฒ่า
อืม
ไม่เฒ่าเราไปใส่เราไปเฮ็ดกินบ่แต่ยังกินแรง
อืม ฉีนหมู
โอ้โห
มาแต่หวาน
<laughs> ฟืนไฟก็บ่ได้ใส่ว่าแสงเสลาสอกเสลาเซล
ใช่ใช่
โอ้ใส่
ใช่แล้วแม่แค่นั้นโต
โอ้ เมื่อก็บ่เฒ่าเอ้ย
เออ โตเสียไปเลี้ยงอยู่นะ
ขอเอาไปเรียกมันเนี่ยเขาไล่ออกมา
บ่
เขาไล่มันออกมา
ไปอะไร
จัก
ต้องดูบาสพักที่บ่ได้นอน
กะอาร์ตแหละมันเอาหมู่เที่ยวเขาเที่ยวออกอยู่หั่นแหละก่อมัน ปอกมันเมื่อกัน ทำเอาไป <laughs> งัวมาเต็มอยู่นี่นะแล้วก็บริอยู่เงาลอกได้เงินได้เสียงงัวออกมือ ไป ได้กินบ่ไปเท้า เมื่อก่อน มันขับจากเมื่ออีกแล้วนี่งัวตัวนี้กันเมื่อ เออ มันหมูมันเต็มอยู่นี่มันก็บ่อยากเมื่ออะไรบัดนี้ เอาปะ ไปรีบเมื่อเนาะพี่เนาะ ฟองกลับอีก อ้าว ยังอีกตัวหนึ่งอยู่ใช่ซะ โอ้งัวหน่อยตัวนี้ นี่6:30นะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มันกลับอีกก็จะใส่สับ พี่น้องเอ้ยเมื่องัวจะอยู่ใส่สัมบัติ มันมาไปน้ำกัน จากตัวไรสับงัวกับงัวหน่อยสับเนาะ บาทนี่ บ่ไปน้ำกันเบิดสับพ่อเฒ่าเอ้ย เออขอไล่มันเมื่อ มันเมื่อแหละซุ่มนั่นสี่หาโตยังอีกตัวหนึ่งนี่มันบ่เห็น มันเข้าหมู่แหละงัวน้อยบ่เห็นสับแล้วกันบาดนี้ แล้วกันพี่น้อง ตายคักบาดนี้ หมูย่านี่พออยู่พี่น้องเอ้ยลูกงัวตัวนะงัวเถิกตัว เถิกหน่อยนะ ที่ห้องหาลองห้องหาหมู่โออยู่ แต่มันบ่มาเนาะ งัวตัวนี้ก็ไปบางๆนะ ก็มันฮะ งัวพูงชุบนั่น มันก็บ่จักสิมื้อบาดนี้ ก็ได้ปลามันหันซะ มื้ออื่นจังว่าไม่อีกโอ้ ลำบากยากสออีดิพี่น้องเอ้ย ทีมันค่ำมันเหมือแต่กิน ทางเมื่อกะทันหอดเถื่อนไกลบ่ไกลเนาะ โอเค พื้นไฟก็บ่ได้เอามาเนาะ สออีดีพี่น้องเอ้ยงัวกะ พอดีแต่หึน ไล่บ่ไปบ่มา ไปเพาะกันอยู่พุ่นเลยพี่น้องมันสิฮอดจักโมง ตอนนี้ก็6 โมงปลายแล้ว สิ7 โมงสิทุ่มหนึ่งนะบ่จักนี่ พี่น้อง แต่แฟลชโทรศัพท์เมื่อ ถ้าถือว่าโคมมากนี่มัน ยังเขียนเมื่อเลยนะพี่น้อง มันไหลไต่กบเมื่อเลยนี่ <laughs> โอ้ยจนมือ พูนแสงไฟหวานอยู่พูนพุ่นพี่น้องขาวๆพุ่นแม่นน่ะ โอ้ จนมืดจนค่ำโอ้ย มื้ออื่นเช้าอีกแล้วมื้ออื่นเช้านี่ เมื่อช่วงนั้นจะจักเมื่อหอดแล้วจักบ่ ย่างเมื่อก่อนนะ เมื่อยน้ำงัวนี่ เห็นแน่แต่บุยานพี่ปันไรพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เป็นคนขี้ยานมันบ่หันมาแล้วพี่น้องเอ้ย หัวโคมก็บ่มี <laughs> เพื่อนใหม่ก็บ่มีย่างดัดทงมาไกลบ่ไกลเนาะ ให้แน่แต่บ่รอดมายานผีปานใด <laughs> เมื่อพวกที่ไฟออกเนาะนี่เมื่อเด้อเดี๋ยวพี่น้อง นะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอด ขอกเลยเนาะ มาเบิ่งว่ามันสิมาบ่งัวซุ่มนั่นเนาะ ที่มัน ย่างมาก่อนหั้นนะ บ่รอนก็บ่เห็นเนาะมันมืดก่อนพี่น้อง ว่ามันสิมาขอกอยู่บ่ เสือกกะค่าอยู่ถ้าบ่มาถือว่าเป็นของตายอีก นะ บ่เห็นซ้ำพี่น้อง บ่มาซ้ำเนาะ เฮ้ย บ่มาพอโตพี่น้องเอ้ย บ่มาซ้ำบ่มาซ้ำ สออีกมือ ฮะ พี่แจ๊คมันย่างมาก่อนนะ บ่ ตอนนี้ก็มาฮอดเทือนนะพี่น้องเอ้ยจนค่ำจนมื้อสุดท้ายก็บ่ได้งัวมาพอโตพี่น้องเอ้ย
ว่าตัวใดบ่เห็น
ฮะ
ว่าตัวใดบ่เห็น
งัวเทิกรับมาแล้วมันบ่เห็นเนาะก็เลยเอางัวซุมนี้ไปนำสุดท้าย มันค่ำก่อนก็เลยยงๆยากๆโอ๊ยอิหยังหลายๆอย่าง มันบ่มาตามใจเฮาแหละก็เลย บ่มาเบิด3เบิด5เบิด6โต จำว่า <laughs> เอางัวไปปล่อยซื่อ พี่น้องเอ้ยเมื่อยแฮง ย่างมาค่ำมืดแต่ตามาแต่พูดแต่ตีนผู้พู้นเนาะ ถ่ายบ่ได้งัวมาพอโตมีแต่ว่ามื้ออื่นเช้าจักสิว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะแต่ได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจมารอในเด้อหิวน้ำแห้งพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าบัดนะ